ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ แฟนบอลญี่ปุ่นเผยช็อตปฏิกิริยาโอนิกิซังนะฮะ เจอกับทางชนาธิปสงกระสินหลังโดนกดเบิ้ลใส่สองตุงเลยนะโดยงานนี้แฟนบอลญี่ปุ่นที่ขอบสนามโทโดโรกิสเตเดียมได้เผยช็อตโอนิกินะฮะกุนซือใหญ่แห่งทัพฟอนตาเร่เจอกับทางชนาธิปสงกระสินช่วงหลังเกมที่โทโดโรกิสเตเดียมซึ่งเกมดังกล่าวชนาธิปโชว์ฟอร์มสุดโหดกดเบิ้ลไปสองประตูใส่ทีมเก่าคาวาซากิฟอนตาเล่ต่อหน้าต่อตาโทรุโอนิกิโดยทางโอนิกิถึงกับยอมรับว่าชนาธิปสงกระสินนั้นคือผู้เล่นคุณภาพอย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรถือว่าโอนิกินั้นสนใจชนาธิปอีกครั้งหรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับด่วนเลยนะสื่อลูกหนังต่างประเทศตัดเกรดเอกนิษฐ์ปัญญาประเดิมตัวจริงครั้งแรกกดแอสซิสต์ใส่ทีมแกร่งเกาหลีใต้โดยระดับท็อปของทีมเลยก็ว่าได้เมื่อทางเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยเซอร์ไพรส์ถูกส่งลงสนามประเดิมตัวจริงครั้งแรกกับทางต้นสังกัดที่ญี่ปุ่นบนเวทีเอเชียในเกมที่อุระวะเรดไดมอนด์บุกถิ่นโปฮังสตีลเลอร์ที่สนามโปฮังสตีลยาร์ดสเตเดียมประเทศเกาหลีใต้โดยปรากฏว่าเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานั้นโชว์ฟอร์มโหดนะฮะจัดแอสซิสต์แรกพังประตูทีมแกร่งเกาหลีใต้ทันทีล่าสุดนั้นสื่อลูกหนังต่างประเทศตัดเกรดให้เอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยของเราได้รับคะแนนเป็นอันดับที่สองของทีมอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ คะแนนโดยอันดับหนึ่งก็คือคันเต้ได้รับอยู่คะแนนอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง คะแนนครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเริ่มกลับมาแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงงานนี้บอกได้เลยนะ อาเธอร์ปาปาสปลื้มปราสาทสายฟ้าสู้บนความกดดันคว้าชัยเหนือเมลเบิร์นได้นัดเมื่อคืนนี้โดยอาเธอร์ปาปาสได้เผยหลังพาบุรีรัมย์นะฮะบุกไปคว้าชัยเหนือเมลเบิร์นซิตี้ไปหนึ่งต่อศูนย์ โดยความเคลื่อนไหวหลังเกมในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอช นัดที่สี่ ที่สโมสรบุรีรัมย์บุกไปเชือดเอาชนะเมลเบิร์นซิตี้ถึงถิ่นเมลเบิร์นอ่าเรคแทงกูราสเตเดียมหนึ่งต่อศูนย์ ส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าเก็บเพิ่มเป็นสามแต้มขยับไปมีหกแต้มนะฮะรั้งอันดับสามตามหลังจากฝูงเวนฟอเรนโคฟุและก็เมลเบิร์นซิตี้ เอฟ ซี รองจ่าฝูงที่มีเจ็ดแต้มเท่ากันเพียงแค่หนึ่งแต้มโดยทางอาเธอร์ปาปัสได้เปิดเผยนะว่าเกมวันนี้เป็นค่ำคืนที่พิเศษเป็นอย่างมากสำหรับสโมสรบุรีรัมย์จะเห็นได้เลยนะว่าจากช่วงท้ายเกมมันบอกได้ทุกอย่างว่าทุกคนมีความมุ่งมั่นเราต้องยกเครดิตนี้ให้ในชัยชนะในเกมนี้ให้กับผู้เล่นทุกคนที่ผ่านมาเขาต้องแบกรับแรงกดดันทุกอย่างเกมนี้ก็เช่นเดียวกันพวกเขาสามารถแบกความกดดันได้ผมภูมิใจในตัวของลูกทีมทุกคนเป็นอย่างมากทุกคนที่ทุกคน รู้ว่าเกม เอ ซี แอล มันยากโดยเฉพาะเมื่อต้องออกไปเล่นเกมเยือนนั้นมันยากจริงๆที่จะได้ผลการแข่งขันตามที่เราตั้งใจเอาไว้เกมนี้ช่วงพักครึ่งนักเตะของเรานั้นก็ยังค่อนข้างที่จะมีสมาธิคู่แข่งมาเล่นกันได้ดีก็จริงแต่บอลไม่ได้อยู่ในพื้นที่อันตรายที่จะสามารถกดดันเราได้เกมวันนี้นั้นดีแล้วนะฮะแต่ว่าเราก็อยากจะพัฒนาทีมพัฒนาวิธีการเล่นให้ก้าวไปข้างหน้ามากกว่านี้ชัยชนะนัดนี้เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากสำหรับทีมของเราสุดท้ายแล้วเราทำได้ตามที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้สำหรับเกมนี้มันทำให้เราเดินหน้าต่อไปเพื่อจะไปช่วงชิงตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่มโดยเหตุนี้ผมจึงภูมิใจที่จะเก็บชัยชนะของลูกทีมและสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีกำลังใจในเกมนี้ก็คือแฟนบอลที่ตามเข้ามาเชียร์ในสนามจะเห็นได้ว่าแฟนบอลเรานั้นเข้ามาเชียร์เยอะกว่าเจ้าถิ่นพอสมควรส่วนด้านโกรันคาซิสผู้ทำประตูชัยในเกมนี้เปิดเผยนะว่าเรามาที่นี่เพื่อผลงานที่ดีเราต้องการที่คะแนนในขณะนี้เราก็รู้ดีว่าเราต้องทำกันอย่างไรตั้งแต่นาทีแรกของเกมเราทุกคนนั้นรอโอกาสอย่างใจเย็นซึ่งเรามีโอกาส สองถึงสาม ครั้งในครึ่งหลังจนสุดท้ายแล้วเราก็ทำได้ผมคิดอยู่เสมอว่าเราสามารถจะเอาชนะในเกมนี้ได้แล้วเราทำมาได้จริงๆนะสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของบุรีรัมย์นั้นจะกลับมาแข่งขันในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่ สิบเอ็ด โดยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรี เอฟ ซี ที่ช้างอารีนาในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา สิบแปดนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี ทรีบอร์ดแบนกิก้าทีวี และก็ทาง เอ เอส Play นะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงคลองเตยหรือว่าปากเกร็ดกันแน่ สิบเอ็ด ปีของเจ้าชายมังกรกับเส้นทางใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะ โดยกระชากอารมณ์แฟนบอลจริงๆนะฮะเมื่อทางมังกรโล่เงินไม่น้อยกับการตัดสินใจอำลาโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคกุนซือผู้เป็นตำนานทั้งในฐานะนักเตะก่อนจะก้าวข้ามขึ้นมาเป็นแม่ทัพยาวนานถึง ห้า ปีสำหรับทางรังสรรค์นั้นนับว่าเป็นนักเตะที่ถูกจดจำในสีเสื้อแดงขาวมาอย่างยาวนานกว่า หก ปีในฐานะนักเตะและก็อีก ห้า ปีฐานะกุนซือใหญ่หลังจากที่ตัดสินใจหันหลังให้กับเส้นทางฟุตบอลอาชีพเจ้าตัวยังคงสารงานที่สโมสรต่อไปก่อนจะได้รับตำแหน่งเฮดโค้ชถาวรเมื่อปี สองพันสิบแปด จนมาถึงปี สองพันยี่สิบสาม และก็ได้ตัดสินใจลาออกจากเกมที่เปิดบ้านเสมอลำพูนวอริเออร์ไป สองต่อสอง เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนการตัดสินใจอำลาทีมโปลิศเทโร เอฟ ซี มีข่าวดีหลังได้พระองค์เจ้านโรดมอันอาอมฤตวงศ์นะฮะสมเด็จพระนโรดมและก็เจ้าชายนโรดมระวิจักรที่เป็นราชวงศ์กัมพูชาเข้ามาเป็นกลุ่มทุนใหม่ของสโมสรแน่นอนว่ายุคใหม่ของเทโรกำลังจะเริ่มต้นขึ้นถึงกระนั้นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญไม่แพ้กันก็มาถึงสำหรับกุนซือใหม่ของเทโรยังไม่แน่ชัดนะว่าจะเป็นใครแต่ทีมงานยกชุดที่ผนึกกำลังกับทางโค้ชอ้นคาดการณ์กันว่าจะแยกทางกับทีมทั้งหมดในขณะนี้กลับมาที่กุนซือหน้ารออย่างรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคคาดการณ์กันว่าจะว่างงานได้ไม่นานเพราะตอนนี้มีข่าวกับสองทีมดังทั้งเมืองทองและก็การท่าเรือ โดยฝั่งปากเกร็ดเองตั้งแต่แยกทางกับมาริโอยูรอฟสกี้ดูเหมือนว่าเมืองทองจะยังไม่มีข่าวกับกุนซือถาวรแบบจริงๆจังๆนะฮะโดยตั้งให้อุทัยบุญเหมาะเป็นยืนเป็นกุนซือขัดตาทัพให้กับทางทีมไปยาวๆคงเป็นเพราะผลงานช่วงแรกเข้าสู่บอลเปลี่ยนโค้ชที่ชนะแบบรัวๆในครั้งนี้ ชนะนครปฐมไปสามต่อหนึ่งชนะประจวบไปสามต่อหนึ่งและก็ชนะขอนแก่นไปหนึ่งต่อศูนย์ก่อนจะมาสะดุ้งตาสะดุดแพ้สองเกมติดๆกันและก็กลับมาชนะอีกครั้งในสองเกมถัดมาถือว่าผลงานโดยรวมนั้นไม่เลวเลยทีเดียวนะฮะเพราะอย่าลืมนะว่าโปรแกรมช่วงนี้ออกนอกบ้านทุกนัดเลยก็ว่าได้แพ้เทโรไปสองต่อหนึ่งแพ้อุทัยธานีไปสี่ต่อสองชนะพิษณุโลกไปสี่ต่อศูนย์และก็ชนะตราด เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อศูนย์ โดยเจ็ดเกมชนะไปห้าแพ้ไปสอง อ่าแล้วก็ยิงไปสิบสองเสียไปแปดประตูถึงอย่างไรก็ตามโอกาสได้ไปต่อของโค้ชอุทัยก็อาจจะมีโค้ชอ้นเป็นคำตอบหากทั้งสองฝ่ายพูดคุยกันลงตัวดีลของโค้ชอ้นดูจะมาแรงเป็นอย่างมากนะฮะกับเมืองทองณเวลานี้ส่วนฝั่งคลองเตยนั้นกุนซือคู่โค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์และก็โค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพคงจะดูร้อนๆหนาวๆไม่ใช่น้อยแม้ก่อนหน้านี้ไปยืนอยู่บนอดอยด้วยผลงานชนะรวดไปสามเกมยิงไปถึงสิบสี่ประตูหลังจากฝูงได้ไม่นานก็ตกลงมาแบบน่าใจหายใจคว่ำเหมือนกันแพ้สุโขทัยไปสองต่อหนึ่งแพ้บุรีรัมย์ไปสองต่อหนึ่งและก็แพ้แบงคอกไปสองต่อศูนย์ สามเกมหลังไร้แต้มจึงเป็นที่มาของข่าวลือในการปรับเปลี่ยนก่อนจะสายเกินไปกว่านี้ ต้องมาดูกันว่าเส้นทางต่อไปของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคเนี่ยจะไปลงเอยที่ใดแต่ที่แน่ๆคงหนีไม่พ้นยอดทีมจากลีกไทยจะเป็นสองตัวเลือกที่เราคาดการณ์กันไว้หรือจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อีกไม่นานก็คงจะต้องรู้กันครับนะแต่ผมเป็นว่างานนี้เฉลยให้เลยก็แล้วกันนะฮะสุดท้ายแล้วไปที่การท่าเรือ เอฟ ซี นั่นยังไงล่ะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงเกิดอะไรขึ้นระหว่างเกมพิชยามนสาวน้อยแชมป์โลกสิบหกปีโดนยอดแบดมินตันมือท็อปจากญี่ปุ่นนะโดยงานนี้ทางขอให้น้องพิงค์กลับมาแข่งขันได้โดยเร็วโดยพิงค์พิชยามนโอภานิพัฒน์นะฮะสาวน้อยมหัศจรรย์วัยสิบหกปีแบดมินตันหญิงดีกรีแชมป์โลกจากประเทศไทยและเพิ่งจะโค่นเอาชนะคิมจูอึนแบดมินตันมือท็อปจากเกาหลีใต้ ผงาดคว้าแชมป์ ระดับเวิลด์ทัวร์ครั้งแรกในชีวิตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดนั้นสาวน้อยพิชยามนประเดิมลงแข่งขันแบดมินตันรายการเกาหลีมาสเตอร์สองพันยี่สิบสามซูเปอร์สามร้อยที่เมืองกวางจูประเทศเกาหลีใต้ครั้งแรกซึ่งก่อนเกมทางคุณแม่ของน้องพิงค์ได้โพสต์ข้อความถึงอาการบาดเจ็บของน้องต่อเนื่องจากควันเกมที่คว้าแชมป์เวิลด์ทัวร์ล่าสุดที่ผ่านมาว่าจะลงแข่งขันได้หรือไม่ปรากฏว่างานนี้น้องพิงค์พิชยามนฝืนลงแข่งขันพบกับทางนัตสึกินิไดระนะฮะยอดแบดมินตันมือท็อปจากประเทศญี่ปุ่นเกมแรกทั้งคู่สู้กันได้อย่างสูสีน้องพิงค์สู้ทั้งๆที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนกระทั่งสู่ช่วงท้ายเกมนะครับงานนี้แต้ม ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสาม น้องพิงค์เองเกิดอาการบาดเจ็บที่ไม่สามารถที่จะเล่นต่อได้จึงจำเป็นจะต้องตัดสินใจขอ retire จากรายการเกาหลีมาสเตอร์ สองพันยี่ ยี่สิบสาม ส่งผลให้น้องพิงค์พิชยานนท์นะฮะพลาดในการลุ้นแชมป์รายการนี้ไปอย่างน่าเสียดายนะนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์น้องเขาให้หายเจ็บไวๆกันด้วยครับและนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ